สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วนะเพื่อนๆ แต่เป็นกิจกรรมลดราคานะครับ คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เป็นลุคปีกนกนะเพื่อนๆลด 50% เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันจะลดเหลือเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับเสื้อปีกนกสีเขียวนะครับเพื่อนๆ จาก 299 เพชรนะครับ เหลือ 149 เพชรนะครับ เดี๋ยวเรากดซื้อกันเลยดีกว่านะครับ สวมใส่ไปเลยนะครับ กางเกงยังไม่มานะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ กางเกงน่าจะแพงหน่อยครับ แล้วก็ รองเท้านะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ 124 เพชรนะครับเราก็ซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับรองเท้า ลองสวมใส่ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า กางเกงเนี่ยอันไหนจะใส่เข้าบ้างนะเพื่อนๆ สีเขียวนะ ยากเลยนะ ดูก่อนว่าใส่กับ อันไหนถึงจะสวยนะครับ เขียวๆก็ไม่ค่อยมีด้วยนะนี่ แต่ผมว่าน่าจะเป็น ถ้าเอารองเท้าออกอะน่าจะพอไปได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเอารองเท้าออกก่อนนะครับ กางเกงช้างก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้สวยมากนะครับ ผมว่าถ้าตอนนี้กางเกงปีกนกเขียวยังไม่เข้านะครับ ก็ ที่จะพอใส่ได้นะครับสำหรับผมนะ ปีกนกขาวก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่เกงยีนนะครับ ปีกนกขาวถือว่าสวยนะครับ ก็น่าจะกางเกงพี่ตูนนะ ผมว่าอันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เกงแต่งงานนะ เกงพี่ตูนนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ เกงพี่ตูน นี่เกงขาสั้นนะครับ น่าจะไม่ค่อยสวยนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็น่าจะเป็นปีกนกขาวกับกางเกงพี่ตูนนะครับ เลดไลท์นะครับ นี่ขาสั้นนี้ก็ได้ครับ เลดไลท์ก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ แต่ผมว่ากางเกงพี่ตูนก็น่าจะสวยกว่านะ อันนี้เป็นยากุซ่านะครับเพื่อนๆ อันนี้กางเกงพี่ตูนนะครับ ประมาณนี้เลยนะลองเปลี่ยนรองเท้านะครับ ถ้าใส่เท้าเปล่าน่าจะไม่สวยนะครับ นี่ของพี่ถ้าเป็นเท้าเปล่าเราจะเห็นรอยนะครับเห็นไหมเพื่อนๆนี่รอยมันก็จะมี ปิดไม่มิดอ่ะประมาณนั้นดีกว่านะครับส่วนมากก็ใส่รองเท้านี้กันนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบหรือเปล่าครับกับ เซ็ตปีกนกสีเขียวนะครับระหว่างที่รอกางเกงนะครับเพื่อนๆ ก็แวะมาบอกกันนะครับราคาถูกนะครับ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ